อ้าวนี่ก็ใกล้จะหมดฤดูเทศกาลกฐินแล้วเด้อ ยังรู้สึกอีกอาทิตย์เดียวไม่ใช่เหรอ เสาร์อาทิตย์หน้าก็หมดแล้ว เสาร์อาทิตย์หน้าวันที่เท่าไหร่วันที่5ที่6วันที่5ที่6พฤศจิกายนแล้วก็หมดแล้ว ถึงวันที่7ที่8มันก็ วันโบสถวันลอยกระทงแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมมันหมดเทศกาลกฐินแล้ว กฐินปีนี้ท่านใดยังไม่ได้ ร่วมงานกฐินก็ไป หาวัดหาสำนักที่ ท่านยังไม่ทันรับเลยเด้อ ผ่านมา ช่วงฤดูหนึ่งช่วงปีหนึ่ง มีเพียงช่วง กลางเดือน10กลางเดือน11ถึงกลางเดือน12ในระยะ1เดือนนี้เท่านั้น ที่เราจะมีโอกาสได้ทำบุญกฐินกัน บุญกฐินนั้นจึงเป็นบุญกฐินเป็นบุญใหญ่ ที่พวกเราชาวพุทธพากันตื่นตัวที่จะได้ร่วมทำบุญกฐินกันทั้งนั้นทุกคนทุกแห่ง หลวงพ่อไปแต่ละแห่งโอ้ยคนหนาแน่น ไปที่บ้านตาดเราก็คนหนาแน่นดังที่เราเห็นนั่นแหละ เมื่อ วันเสาร์ที่ผ่านมาวันที่29ตุลาคม ก็ไปที่วัดป่าหนองไผ่สกลนคร ที่หลวงพ่อสร้างไว้นั่นก็กฐิน ผู้คนก็หลั่งไหลมาหนาแน่นอบอุ่นมากมายไกลกอง พอวันที่30เมื่อวานนี้ ไปร่วมกฐินที่วัดป่าเตางอย ซึ่งได้ทางบริษัทพูลสวัสดิ์นาวี จำกัด ท่านให้หลวงพ่อจัดหาวัดลงให้ก็เลยไปลงที่ วัดป่าเตางอย เนี่ยผู้คนก็ไหลหลวง อันนี้แหละแสดงถึงความตื่นตัวของพวกเราชาวพุทธทั้งหลาย พอถึงเทศกาลกฐินไม่ว่าที่ไหนที่ไหนก็พากันตื่นตัวที่จะได้ร่วมบุญกฐินกันทั้งนั้น เพราะเป็นบุญที่หาได้โดยยาก ปีหนึ่งก็ได้โอกาสเพียงแค่1เดือนเท่านั้น เมื่อมีโอกาสแล้วพวกเราชาวพุทธส่วนมากแล้วก็พากันไม่ประมาทไม่นอนใจพากันตื่นตัวไปร่วมบุญกฐินกันทั้งนั้น สิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาเห็นพวกเราชาวพุทธมีความพร้อมเพรียงกันทุกวัดทุกแห่ง ก็รู้สึกน่าปลื้มปิติน่าภูมิใจไปกับ ความตื่นตัวของชาวพุทธความไม่ประมาทไม่นอนใจของชาวพุทธ อันนี้แหละก็เป็นเครื่องยืนยันหรือเป็นนิมิตหมายก็ได้ว่า ศาสนาของพวกเราจะมีความมั่นคงยั่งยืนตลอดไปอย่างแน่นอน เพราะความตื่นตัวเพราะความให้ความสำคัญ ในบุญในกุศลทั้งหลายหรือในประเพณีทั้งหลายในพุทธศาสนาเราเมื่อเกิดขึ้นแล้วชาวพุทธเราก็มีความพร้อมเพรียงกัน เพราะว่า ศาสนาของเราจะมั่นคงยั่งยืนไปได้ตลอดไปมันก็ประกอบไปด้วยองค์ประกอบหลายประการ นับตั้งแต่ประเพณีบุญประเพณีบุญต่างๆทั้งหลาย จนกระทั่งเข้ามาถึงการสวดมนต์ไหว้พระการเจริญเมตตาภาวนา มาประพฤติปฏิบัติธรรมกัน เข้าสู่จิตสู่ใจของตนเองอันนี้แหละทุกสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ เมื่อเป็นข้อปฏิบัติในพุทธศาสนาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นข้อปฏิบัติภายนอกหรือภายใน ก็ล้วนแต่มีความสำคัญทั้งนั้นแหละ ถ้ามีความสำคัญแล้วพระพุทธเจ้าไม่ทรงบัญญัติขึ้นมาหรอก เพราะฉะนั้นไม่ว่า สิ่งใดก็ตามที่มีบัญญัติอยู่ในพุทธศาสนา สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ควรทำทั้งนั้น ถ้าไม่สิ่งใดไม่ควรทำพระพุทธเจ้าไม่ทรงบัญญัติขึ้นมาอย่างแน่นอน ถ้ากฐินไม่ควรทำเนี่ยพระพุทธเจ้าก็คงจะไม่บัญญัติขึ้นมาให้มีกฐิน ให้ภิกษุสามเณรให้ภิกษุ ครบองค์ประกอบรับกฐินได้ แต่นี่มีความสำคัญพระพุทธเจ้าจึงทรงบัญญัติให้มีในพุทธศาสนาเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราชาวพุทธทั้งหลายก็ ควรที่อย่างยิ่งที่จะตื่นตัวในสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ว่าสิ่งใดก็ตามเถอะ ถ้าไม่เป็น ไม่ควรแล้วพระพุทธเจ้าไม่ทรงบัญญัติขึ้นมาในพระศาสนาเราอย่างแน่นอน สิ่งที่พระองค์ทรงบัญญัติขึ้นมาในพระศาสนาว่าสิ่งนั้นแหละควรต่อชาวพุทธเรา เพราะฉะนั้นเมื่อมีบัญญัติขึ้นมาในพระศาสนาแล้วพวกเราชาวพุทธก็ควรที่จะตื่นตัวพร้อมที่จะปฏิบัติตาม ทุกสิ่งทุกประการก็ล้วนแต่จะเป็นมงคล ในหมู่ชาวพุทธเราทั้งนั้นแหละ แล้วเชื่อแต่สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติขึ้นมาแล้ว ไม่ว่าภายนอกหรือภายในทุกสิ่งทุกประการที่มีอยู่ ในบัญญัติในพระศาสนาของเรานั้นแหละจะเป็นเหตุนำพาศาสนาของเราให้มั่นคงยั่งยืนไปอย่างแน่นอน อันนี้ก็พวกเราชาวพุทธที่เห็นทั่วๆไปแล้วก็ล้วนแต่มีความตื่นตัวที่จะร่วม ในสิ่งที่มีอยู่ในพระศาสนามีบัญญัติอยู่ในพระศาสนาทั้งนั้น รวมความแล้วทั้งภายนอกและภายในล้วนแต่เกี่ยวเนื่องถึงซึ่งกันและกัน มีแต่ภายใน ไม่มีภายนอกก็ไม่ได้มีแต่ภายนอกไม่มีภายในก็ไม่ได้ก็เปรียบไปดูเหมือนต้นไม้อย่างที่หลวงพ่อได้พูดอยู่เสมอว่าต้นไม้มันจะยั่งยืนมั่นคงอายุยืนยาวและมีคุณค่าต้นไม้นั้นจะประกอบไปด้วย แก่นด้วยเปลือกด้วยกระพี้ รวมกันเข้ามาเป็นต้นไม้ต้นนั้น มีเปลือกมีกระพี้ห่อหุ้มแก่นไว้ก็รักษาแก่นให้มั่นคงยั่งยืนตลอดไป ให้มีอายุยืนยาวนานไปได้ แต่ถ้ามีแต่แก่นไม่มีเปลือกไม่มีกระพี้แก่นนั้นก็ไม่สามารถยืนยาวอยู่ได้ แต่ถ้ามีแต่เปลือกมีแต่กระพี้ไม่มีแก่นต้นไม้นั้นก็หาแก่นสารสาระประโยชน์อะไรไม่ได้มากเพราะฉะนั้น มันก็ต้องมีทั้งเปลือกมีทั้งกระพี้แล้วก็มีทั้งแก่นสมบูรณ์ขึ้นมาในต้นไม้นั้นต้นไม้นั้นก็จะมีประโยชน์ต้นไม้ที่มีคุณค่ามีประโยชน์อย่างมหาศาลและก็มีอายุยืนยาวด้วย นี่แหละสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแต่มีความสำคัญ ในพุทธศาสนาเราทั้งนั้น แต่พวกเราชาวพุทธทั้งหลายก็พากันหนักแน่นมั่นคงเพื่อเราจะเป็นผู้รักษาศาสนาให้มั่นคงตลอดไปจนกระทั่งต่อไปแม้หมดรุ่นเราไปแล้วก็รุ่นลูกรุ่นหลานเราเขาก็ปฏิบัติตามเดินตามรอยของพวกเรา ผู้เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายนี่แหละ เพราะในศาสนาพุทธเราตราบใดก็ตามมีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่แล้วเนี่ย มันไม่ได้นับว่าจะมีอายุเพียงแค่ 5,000 ปี 6,000 ปี 7,000 ปี 10,000 ปีอะไรหรอกมันจะมีอายุตลอดไปอย่างแน่นอนเพราะศาสนาพุทธเนี่ยมันเป็นสภาพความเป็นจริงแท้ พูดง่ายๆว่าศาสนาสากลคือเป็นหลักสากลหลักธรรมชาตินั่นแหละเพียงแค่มีใครรู้จักหรือไม่รู้จักเท่านั้นเนี่ย หลักธรรมชาติอันนี้มันก็มีอยู่คู่แผ่นดินอันนี้ไปตลอดอนันตกาลเพียงแค่ว่ามีผู้รู้จักเขาก็เอาประโยชน์จากสรรสาระจากสภาพความจริงสัจธรรมอันนี้ไปได้ถ้าผู้ที่ไม่รู้จักเขาก็อยู่กับสัจธรรมทั้งหลายเหล่านี้เขาก็ไม่ได้รับประโยชน์กันสรรสาระอะไรกับหลัก สัจธรรมนี้ ก็เหมือนเพชรพลอยมีใครไปสร้างขึ้นมาเพชรพลอยก็มีอยู่บนพื้นแผ่นดินนี้แหละผู้ที่เขามีความฉลาดเขาก็สามารถเอาเพชรพลอยนั่นแหละไปเป็นประโยชน์ประดับเครื่องประดับเป็นเครื่องประดับให้มีความสวยงามโก้หรูขึ้นมาแต่ถ้าผู้โง่ไม่รู้จักเขาก็เหยียบย่ำไปบนกองเพชรพลอยนั่นแหละหาแก่นสารสาระอะไรไม่ได้ แต่สภาพความจริงแท้สัจธรรมก็มีคู่โลกอันนี้ที่พระพุทธเจ้าเป็นผู้เป็นรู้เห็น ในสภาพความจริงแท้ทั้งหลายเหล่านั้นจนนำมาเป็นประโยชน์ต่อพระองค์ท่านได้โดยพระเมตตาและพระกรุณาของพระองค์ที่มีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายก็นำสภาพความเป็นจริงทั้งหลายเหล่านั้นแหละมาเปิดเผยมาแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวผู้ที่มีความเชื่อ ในสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสก็ได้น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติตามมีพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเป็นเบื้องต้นจนกระทั่งได้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้า เมื่อได้รับประโยชน์จากหลักสภาพความจริงแท้สัจธรรมนั้น ด้วยความยกย่องเคารพในพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ไปรู้ไปเห็นเป็นพระองค์แรกก็เลยเรียกหลักสัจธรรมอันนั้นนั่นแหละว่าศาสนาพุทธ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะว่าศาสนาพุทธนั้นคือศาสนาสากลก็ได้คือมันเป็นหลักสากลเลยไม่ว่าใครประพฤติปฏิบัติเขาก็ได้รับผลได้รับคุณได้รับประโยชน์จากหลักสัจธรรมนั้น ทั้งสิ้นก็เหมือนกับการรับประทานอาหารเนี่ยมันเป็นหลักสากลเนี่ยถ้าใครรับประทานถูกเขาก็อิ่มได้ ไปสามารถระงับดับความหิวได้ไม่เลือกชนชั้นวรรณะอย่างแน่นอน แล้วก็จะปฏิบัติยามใดมันก็ได้ทั้งนั้นแหละกินยามใดก็หิวเดี๋ยวก็อิ่มยามนั้นเนี่ยท่านจึงว่าอากาลิโกไม่ประกอบไปด้วยกาลด้วยสมัยอีกเป็นแสนแสนล้านล้านปีก็ตามถ้ามีผู้ประพฤติปฏิบัติถูกต้องตามธรรมตามวินัยแล้วมันก็มีพระอรหันต์อยู่อย่างแน่นอนดังที่พระพุทธเจ้าได้ทรงกล่าวไว้กับพระอานนท์นั่นแหละ เพราะฉะนั้นพวกเราอย่าพากัน น้อยเนื้อต่ำใจโอ้ยเรามาเกิดหลังพุทธกาลมาตั้ง 2,000 กว่าปีเราจะสามารถรู้เห็น ข้ออรรถข้อธรรมตามพระพุทธเจ้าได้อย่างไรเนาะ มันรู้ได้ทั้งนั้นแหละถ้าพวกเราพากันตั้งอกตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมนั่น เมื่อพวกเราตั้งใจแล้วเราก็จะเป็นผู้ทรงอรรถทรงธรรมได้ด้วยกันทั้งนั้นแหละก็ขอให้ทุกท่านทุกคนน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความเจริญในธรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ รับพรนะรับพรจะอนุโมทนาให้พรพากันตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัชชันตุสัมภโล วินัยสตุมันเตภวัตวันตารายโย สุขี ขายโยโก ภาวะอภิวันธนาสิ ริสนิต โวยทายปัจจายโน จายตาร ธรรมา ทันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยสา ดวงคารโรขพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวาน อานิกาอันตรายาปี วินาสันตุอาเสสโต ชายาสิทธิธนังราพังโสติภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวาน สาตาวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังรักขันตุสาปเทวตา สัมภพุทธานุภาเวนัยสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังรักขันตุสาปเทวตา สัมปธรรมานุภาเวนัยสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังรักขันตุสาปเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนัยสัทธาโสติภวันตุเต จัดอาหารทานกันเด้อจัดอาหารทานกันดูแลช่วยเหลือแบ่งปันไปให้ทั่วถึงเด้อ คณะแม่คุณหนุ่มเข้ามาหรือเปล่าเนี่ยฮะเข้ามาทานข้าวหรือเปล่า ฮะ มองไม่เห็นคณะแม่คุณหนุ่มอ่ะ ใส่บาตรแล้วออกไปเลยเหรอ บอกให้เข้ามาทานข้าวซะก่อนเนี่ย